นะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเอาสีไปที่มาครบสองตัวล่างเนาะนะครับมาครบตัวล่างในชุดนี้นะครับผมเทียบชนสองสูตรนะครับผมก็คือในสูตรที่เราใช้ในงวดที่ผ่านมานะครับในงวดนี้นะครับเราจะใช้สองสูตรนะครับก็สูตรที่เราใช้มายาวนานแล้วนะครับก็คือหลายงวดแล้วนะครับในมาครบสองตัวล่างนะครับในงวดนี้เราจะไปที่สองสูตรได้เท่าไรก็เอาเลยนะครับสองสูตรนี้นะครับเนาะไปที่สูตรที่หนึ่งนะครับเนาะสูตรที่หนึ่ง ไปที่สูตรที่หนึ่งนะครับ นี่ก็คือสูตรที่หนึ่งนะครับนี่ก็คือมาครบสองตัวล่างการประมวลผลนะครับใช้เลขสองตำแหน่งก็คือใช้หลักพันกับหลักร้อยบวกแปดคงที่ได้เท่าไหร่บวกสองบวกสองแล้วก็บวกหนึ่งไปในชุดนี้ก็จะได้เลขถึงแปดตัวเลยนะครับเนาะแปดตัวนะครับเดี๋ยวเรามาเทียบกันเนาะนะครับแล้วก็การเดาตัวเลขนะครับก็จะมาสองตัวล่างแบบนี้นะครับเนาะนะครับสามสองนะครับแล้วก็สามหกก็จะมาแบบนี้นะครับในชุดนี้ก็เดินยาวต่อเนื่องนะครับเดินยาวต่อเนื่องมานะครับเนาะนะครับ นะครับเนาะจนว่ามาหอดงวดล่าสุดนี่นะครับ งวดล่าสุดนี่นะครับเนาะการประมวลผลใช้หลักหมื่นกับหลักร้อยสองตำแหน่งเท่านั้นนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะหลักหมื่นก็คือเลขเจ็ดหลักร้อยก็คือเลขเก้าเอาสองตัวนี้เจ็ด นะครับเจ็ดบวกเก้าแล้วก็บวกแปดคงที่นะครับ ก็จะได้เจ็ดบวกเก้าบวกแปดคงที่นะครับ อะไรตัวนี้เนาะนะครับ แล้วก็บวกกันแล้วเจ็ดบวกเจ็ดบวกเก้าก็จะได้หก หกบวกแปดคงที่ก็จะได้สี่ นะครับในสองตำแหน่งนี้ก็จะบวกสองนะครับได้สี่แล้วบวกสองนะครับก็คือได้สี่บวกสองบวกสองแล้วก็บวกหนึ่งทั้งหมดนะครับบวกสองสองตัวเนาะนะครับ เจ็ดบวกเก้าเป็นหก หกบวกแปดเป็นสี่ได้สี่นะครับ สี่บวกสองก็จะเป็นหก หกบวกสองก็จะเป็นแปด นะครับสองตัวนี้บวกสองแล้วก็ทั้งหมดนี้ก็จะบวกหนึ่งนะครับแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองบวกหนึ่งเป็นสาม นะครับผลการออกสลากนะครับเอาเลขออกมาที่หกหนึ่งนะครับ หกหนึ่ง ในชุดนี้ก็จะมาที่หก หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ มาหกหนึ่งตรงนี้นะครับสำหรับในวันนี้นะครับหลักหมื่นกับหลักร้อยบวกแปดคงที่ หลักหมื่นก็คือเลขห้า หลักร้อยก็คือเลขหก ห้าบวกหกบวกแปดคงที่ ก็จะได้ห้าบวกหกบวกแปดคงที่บวกกันเลยมันจะได้ตัวไหนนะครับ ห้าบวกหกเป็นหนึ่งหนึ่งบวกแปดได้เก้า ได้เก้านะครับ เก้านะครับบวกสองนะครับตัวนี้บวกสองก็จะเป็นหนึ่ง นะครับหนึ่งบวกสองก็จะเป็นสาม นะครับตัวนี้ก็บวกหนึ่งทั้งหมดนะครับสามแล้วก็บวกหนึ่งก็เป็นสี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็แปด เก้าหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับสำหรับในชุดที่หนึ่ง นะครับในตัวนี้มาครบสองตัวล่างเนาะนะครับ เอานะครับได้ออกมาที่เก้าหนึ่งสามนะครับ อ่าได้ออกมาที่ตัวนี้เนาะ นะครับต่อไปนะครับสูตรที่สองนะ ในมาครบสองตัวล่างในสูตรที่สองนะครับก็คือชุดนี้นะครับ ในชุดนี้ก็ใช้ตำแหน่งเดิมนะครับใช้ตำแหน่งเดิมก็คือใช้หลักหมื่นกับหลักร้อยเหมือนเดิม แต่ค่าคงที่นั้นแล้วก็เดินแต้มจะไม่เหมือนกันนะครับเนาะเราจะใช้นะครับบวกหกคงที่นะครับ ตำแหน่งเดียวกันกับสูตรที่หนึ่งนะครับหมื่นบวกร้อย นะครับแต่ว่าใน สูตรที่หนึ่งหมื่นบวกร้อยบวกแปดแต่ในสูตรที่สองหมื่นบวกร้อยบวกหก นะครับหมื่นบวกร้อยบวกหกคงที่นะครับแล้วก็ได้เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็บวกสองบวกสองแล้วก็บวกหนึ่งบวกหนึ่ง ก็ได้แปดตัวเหมือนกันนะครับแล้วก็เลขก็จะเดินแบบนี้นะการเดินตัวเลขก็จะเดินแบบนี้ นะครับก็จะมาสองตัวล่างนะครับครับ ในการเดินตัวเลขก็จะเดินแบบนี้เนาะสองตัวล่างนะครับ ก็จะได้สองตัวล่างแบบนี้นะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่นะครับเนาะ แปดเจ็ดหก เก้าเจ็ดแปด นะครับ แปดเจ็ดหกเก้าเจ็ดแปด นะครับก็เอาหลักหมื่นกับหลักร้อยก็เจ็ดบวกเก้าก็จะเป็นหก แล้วก็บวกหกคงที่นะครับก็จะได้สอง นะครับตัวนี้ก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกสองนะ สองบวกหนึ่งเป็นสามบวกหนึ่งเป็นสี่นะครับแล้วก็บวกสองเป็นหกบวกสองเป็นแปด แล้วก็บวกหนึ่งนะครับเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับ จะมีบวกสองอยู่ในตำแหน่งสองตัวนี้นะครับ บวกเหมือนสูตรที่หนึ่งนะสูตรที่หนึ่งจะบวกสองตัวตรงนี้นะครับตัวนี้บวกตัวนี้เนาะแล้วเลขออกไปที่หกหนึ่งนะครับ หนึ่งเนาะ นะครับในชุดนี้ออกหกหนึ่งนะครับก็มาที่ หก หนึ่ง ถ้าเลขสองสูตรนี้เรามาเทียบกันนะครับสูตรที่หนึ่งนั้นได้ไปที่สี่หกแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ สี่ หก แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามชนกันหมดทุกตัวเลยนะครับ ในสูตรนี้เนาะนะครับ ในสูตรที่สองตัวนี้นะครับอ่าประมวลผลเลยนะครับในวันนี้เนาะ ห้าบวกหกเป็นหนึ่งหนึ่งบวกหกก็จะเป็นเจ็ดนะครับ ห้าบวกหกเป็นหนึ่งหนึ่งบวกหกคงที่ได้เจ็ดนะเจ็ด ไปอีกหนึ่งเป็นแปดนะครับ แล้วไปอีกหนึ่งก็จะเป็นเก้า นะครับ แล้วก็ไปอีกหนึ่งไปอีกสองเป็นหนึ่งไปอีกสองเป็นสาม นะครับ สี่ ห้าหกนะครับเพราะนั้นนะครับเลขในชุดนี้ก็จะได้ตัวเดียวกันนะครับได้ตัวเดียวกันกับสูตรที่หนึ่ง นะครับก็จะได้ เจ็ดแปดเก้า หนึ่งสามสี่ห้าหกนะครับ ก็จะได้ชุดนี้เลยนะครับได้ชุดนี้เนาะนะครับ นะครับได้ชุดนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเนาะเลขชุดนี้นะครับสองสองสูตรนี้ได้ตัวเดียวกันเราจะจับเอาเพียงสูตรเดียวต่อไปนะครับเราจะเทียบโดยหลักสิบนะครับ เราจะเทียบโดยหลักสิบในหลักสิบตัวนี้นะครับเป็นหลักสิบล่างสูตรห้าตัวนะครับ หลักสิบล่างสูตรห้าตัวก็คือตัวนี้นะครับเราก็ได้นำเสนอเพื่อนๆไปแล้วนะครับตัวนี้เนาะ นะครับ หลักสิบล่างห้าตัวนะครับในตัวนี้นะครับ ก็จะเดินแบบนี้การประมวลผลเข้ามาตำแหน่งแบบเรียบร้อยนะครับนี่คือหลักสิบล่างสูตรห้าตัวแล้วก็เดินแบบนี้เนาะเดินยาวนะครับ ในงวดที่ผ่านมาได้สามสี่ห้าหกเก้า ในงวดนี้นะครับได้ตัวเดิม สามสี่ห้าหกเก้าได้ตัวเดิมนะครับ ได้ตัวเดิมนะครับในหลักสิบนะครับสาม สี่ ห้า หก เก้านะครับ สาม สี่ ห้า หก เก้านะครับในตัวนี้ ถ้าเราเอามาเทียบกับตัวนี้นะครับก็จะมีสาม สี่ ห้า หก เก้ามีทั้งหมดเลย มีทั้งหมดห้าตัวอยู่ในนี้นะครับในนี้มีทั้งหมดห้าตัวนะครับหลักสิบห้าตัว นะครับต่อไปนะครับเราก็จะใช้หลักสิบสูตรสี่ตัวนะครับหลักสิบล่างสูตรสี่ตัว นะครับในหลักสิบล่างสูตรสี่ตัวสูตรนี้เราก็นำเสนอเพื่อนไปแล้วนะครับเนาะสูตรนี้ก็เดินดีเดินยาวต่อเนื่องนะครับนี่ครับเนาะก็หลักสิบล่างสูตรสี่ตัวนะครับ นะครับการเดินของตัวเลขก็เดินดีนะครับเนาะเดินแบบนี้เลยสี่ตัวนะครับ นี่ครับในสูตรนี้เรานำเสนอเพื่อนๆมาโอ้โหหลายงวดแล้วนะครับเนาะ นะครับ ตั้งแต่งวดนี้นะห้าแปดนี้เลยนะครับเนาะนะครับแล้วก็เดินมาอย่างต่อเนื่องนะครับเนาะในสี่ตัวนี้ แต่ว่าถ้าเอาไปเทียบแล้วมันก็หลุดถ้าจับเอาสูตรนี้สูตรเดียวเนี่ยโอ้โหจำเลยนะครับ งวดที่ผ่านมาได้ห้าหกแปดเก้า ห้าหกแปดเก้านะ แล้วก็มาที่เลขหกงวดนี้ได้ห้าหกแปดเก้าได้ตัวเดิม นะทั้งสองสูตรนะครับทั้งสูตรห้าตัวก็ได้ตัวเดิม สูตรสี่ตัวก็ได้ตัวเดิม เพราะฉะนั้นเลขก็จะได้ตัวเดิมเลยนะได้ตัวเดิมนะครับ ห้า หก แปดเก้า ก็ได้ตัวเดิมนะครับในงวดที่ผ่านมาเลย นะครับ ทั้งสองสูตรเลยนะครับถ้าเอามาเทียบตัวนี้ห้าหกแปดเก้าก็จะมี นะครับ ก็จะไม่มีแต่สี่นะครับ ห้าหก ตัวนี้นะครับมีห้าหกเก้า ห้าหกเก้า ห้าหกเก้า มีห้าหกแล้วก็เก้านะครับตัวนี้มีชนนะครับห้า ชนตัวนี้ห้าแล้วก็มาชนตัวนี้ห้า นะครับแล้วหกนะครับก็มาชนตัวนี้หก แล้วก็มาชนหกตัวนี้ นะครับแล้วแปดไม่มีนะครับสามไม่มีสี่ไม่มีมีเก้า มีเก้านะครับ แล้วก็มาชนเก้าตัวนี้ เพราะฉะนั้นนะครับในหลักสิบ ก็จะได้มาที่ สามตัวนะครับ ชนตัวนี้เลยนะครับเนาะ ก็จะได้ห้าหกเก้านะครับในหลักสิบนะครับได้มาที่สามตัวนะครับ ห้า หก เก้า นี่ก็คือหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปที่หลักหน่วยนะครับเนาะไปที่หลักหน่วยหน่วยล่างนะครับ หลักหน่วยล่างใช้เลขสูตร ห้าตัวนะครับ นะครับสำหรับหลักหน่วยล่างนะครับนี่ก็คือสูตรห้าตัวนะครับหลักหน่วยล่าง นะครับจับคู่กับหลักสิบมันจะได้ยี่สิบห้าคู่นะครับเพราะว่ามันจะได้หลายตัวจักหน่อยเราจะเทียบชนเพื่อให้มันได้น้อยตัวนะครับ ถ้าเอาไปคู่กับหลักหน่วยเอ้ยหลักสิบนะครับหลักหน่วยตัวนี้ก็จะได้ยี่สิบห้าคู่เพราะว่าหลักสิบ ก็ห้าตัวหลักหน่วยก็ห้าตัวนะครับมันเป็นคู่กันมานะครับเนาะในชุดนี้เป็นชุดคู่กันก็คือหลักละห้าตัว นะครับสำหรับในตัวนี้ถ้าเอามาเทียบกับมาครบสองตัวล่างนะครับมันก็จะได้ออกมาเป็นนะครับนะในตัวนี้นะครับการประมวลผลนี่ครับตำแหน่งเขาวางไว้แบบนี้นะครับวางไว้แบบนี้นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับในหลักหน่วยเดี๋ยวเราจะมาคำนวณอีกหนึ่งรอบนะครับนั่นก็คือใช้หลักแสนหมื่นพันนะครับแสนหมื่นพันนะครับสามตำแหน่งแรกแสนหมื่นพันก็คือที่ศูนย์ห้าเก้า นะครับก็จะไปที่ศูนย์ห้าเก้านะครับ ศูนย์ห้าเก้าเนาะแล้วก็ไปที่หลักร้อยสี่ครั้งหลักร้อยก็คือเลขหก สี่ครั้งหกสี่ยี่สิบสี่ได้สี่นะได้สี่ นะครับแล้วก็หลักหน่วยบนก็คือเลขหกนะครับเลขหก แล้วก็ไปที่หลักสิบครั้งที่สองก็คือเลขสามนะครับเลขสาม หลักสิบครั้งที่สองเลขสามนะครับ ครับ ตัวนี้เนาะนะครับ อ่าเลขสามนะเลขสามตัวนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็หลักร้อยครั้ง ที่สามนะครับสามครั้งก็คือเลขแปดแปดสามยี่สิบสี่ได้สี่นะครับ สี่ นะครับแล้วก็ไปที่หลักร้อยครั้งที่สี่สองครั้งก็คือเลขสี่สองครั้งเป็นแปดได้แปดครับ แปดนะครับ หลักสิบครั้งที่สี่ได้เจ็ด เจ็ดนะ หน่วยครั้งที่สี่สองครั้งก็คือเลขหกสองครั้งได้สองได้สองนะครับบวกสี่คงที่นะครับ ตำแหน่งนี้ก็บวกกันเลยนะครับเนาะศูนย์บวกห้าได้ห้าห้าบวกเก้าเป็นสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหกเป็นสี่สี่บวกสามเป็นเจ็ดเจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นหกหกบวกสอง เป็นแปด นะครับแปดบวกสี่ก็จะได้สองนะตัวนี้ได้สอง ได้สองนะ สองนะครับ ไปอีกหนึ่งเป็นสาม ไปอีกหนึ่งเป็นสี่ ตัวนี้บวกสามนะครับได้เจ็ด นะครับ เจ็ดไปอีกหนึ่งก็จะเป็นแปด ครับ สองสามสี่เจ็ดแปดนะครับ ในหลักหน่วยนะครับได้ไปที่สอง สาม สี่ เจ็ด แปดนะครับ นะครับในชุดนี้นะครับ ถามมาเทียบกับตัวนี้นะครับมีไหมสองไม่มีนะครับไม่มีสองตัวนี้ ไม่มีสองนะครับแต่มีสามนะมีสาม มีสามตัวนี้ แล้วก็มีสี่ แล้วก็มีเจ็ด แล้วก็มีแปด เพราะนั้นจะได้ไปที่สี่ตัวนะครับสามสี่เจ็ดแปดในหลัก หน่วยนะครับสาม สี่ เจ็ด แปดนะครับ จับคู่กันจะได้สิบสองคู่นะสิบสองคู่ ห้าสามห้าสี่ห้าเจ็ดห้าแปดจับคู่กันเลยนะครับเนาะ ห้าสาม นะครับห้า ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด หกสาม หกสี่ หกเจ็ด หกแปด เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับสิบสองคู่ นะครับผมสำหรับในชุดนี้เนาะนะครับ นะครับเนาะแต่ว่าในชุดนี้นะครับเนาะในในตัวนี้ ในหลักหน่วยตัวนี้ มี มีหลักหน่วยล่าง อีกชุดหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาเทียบเนาะแล้วก็มีคู่คี่ด้วยในหลักหน่วย นะครับเพื่อจะตัวเลขมาหน่อยลงเนาะในคลิปต่อไปเดี๋ยวจะเข้าจังค่อยมาจับ นะครับว่าจะได้ตัวไหนเป็นตัวเด่นนะครับเนาะเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปเลยสวัสดีครับ